ถ้าไม่เคาะประตูจู่ๆชอบโผล่เข้า
ชอบเข้ามาเงาไม่เลือกเวลาบ้าอะไรไม่รู้พูดให้คิดทำไมก็กะเลยสิดูดู
เล่นเอารักมาคู่ทุกๆวัน ชอบเล่นหัว ฉันเปลี่ยนตา ชอบก็หา แล้วก็หา
เมียก็ยาเด็กรู้สบายเสฉันกำลังจะให้ไม่ไหว ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอถ้าเธออย่างนี้คนอ่อนไหวอย่าวุ่นวายใจมันเพ้อละลาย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 ไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา วันนี้มันหาวันวันแล้วก็ไว้ตัว
ฉันเลยชักกลัวกลัวเธอไม่มัวใช่ไหม
แม้เธอรักกันจริงอย่าช่วยทำให้มั่นใจเรื่องมันก็ง่ายๆแค่เรียกเอง ชอบกันหูว่าชอบกันตา ชอบกันตา แล้วก็หา เมียก็แย่แต่รู้สบายใจฉันกำลังหายใจไม่ไหว โอ้โอ้ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอถ้าเธออย่างนี้คนอ่อนไหวอย่าวุ่นวายใจมันละละลาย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 ไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ
ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอถ้าเธออย่างนี้คนอ่อนไหววุ่นวายใจมันหายละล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 ายไปอยู่ไหนช่วยดูแลใจให้หน่อยนะ
ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอถ้าเจออย่างเงี้ย อ่อนไหวเอาวุ่นวายแต่ใจมันเคลื่อนละลอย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 ไปอยู่ไหน ช่วยดูแลใจให้หน่อยให้นะ ช่วยดูแลใจฉันหน่อยให้นะ ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา ชุบปีดูชุบชุบปีดูลาลาลา
ทีมกะหร่องและทีมเด็กกำพร้าครับ เชิญยุทโซ่ครับ
เจ๋งทั้งคู่เลยนะครับ ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าเพลงแบบนี้มันต้อง แก่นแก่นสนสน คนที่ผมรู้สึกว่าสนแล้วก็แก่นนะครับทำการบ้านมาเยอะเต้นอย่างเหนื่อยผมให้กระหล่องครับ
ขอบคุณครับ คุณสุเมธครับ
เออผมว่า พอๆกันหมดเลยนะเพราะว่ามันยิ้มเก่งมันก็เต้นเก่งกันหมดน่ารักกันหมดทุกคนเลยนะฮะ ยังไงดีวะ <laughs> อ้าวแต่ว่าก็อย่างที่ว่าฮะกระหล่องก็ชัดเจนกว่า
พี่ปังครับ
ฟังเพลงนี้แล้วต้องคอมเมนต์แบบนี้ตลอดเลย บอกจะบอกว่าตัดสินใจยากยากจริงๆนะครับแทบจะเลือกไม่ถูกแต่ถ้า ต้องเลือกขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะ แม่ เอานี่แหละมา เด็กกำพร้าครับเด็กกำพร้าครับ
ครับขอบคุณ commentator มากนะครับนั่นเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับย้ำกันอีกทีไม่มีผลได้ผลเสียกับจอมยุทธทั้งหลายนะครับ